เอาละผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Solo Leveling ARISE Overdrive นะครับโอ้โหอ่านผิดขออภัยแล้วกัน เป็นเวอร์ชั่นของ demo ที่อัปโหลดลง Steam แล้วผมก็เอามาเล่นทันทีนะครับผมไปดูกันเลยว่าเกมเป็นไงฮะในครั้งแรกบอกเลยว่าภาพเปิดตัวมาเป็นซองกิโลนี่แบบว่าโคตรเท่ฮะข้างหลังนี้ดูรู้สึกว่าจะเป็นเอออังกฤษหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เกมเนี่ยมีรูปแบบของภาษาไทยให้ด้วยนะครับนะก็ดีมากๆเป็น demo ที่มีภาษาไทยพร้อมนะครับผม
다 른 차원 과
น่าจะเอาใจแฟนไทยนะนะ
이 쪽 세계를 이어주는 통로.
อ่ะนี่ผมจะไปพากแล้วกันนะทุกคน
게 이트.
ดูไปเลยนะครับ ตัว gate
그 리고 게이트 너머에 마 물이 도사리 는 던 전.
dungeon ที่มี monster ซ่อนอยู่หลัง gate นั่น
던전의 마물을 사냥하는 각성자들을 헌터라 부른다.
นะผมผู้ถูกพลังเนี่ยถูกเรียกว่า hunter นะฮะอะไรวะเฮ้อแจ้งเตือนหากปฏิเสธการรับ quest หัวใจด้านดีเล่นในตกลงข้าตกลงยินดีต้อนรับเข้าสู่การเป็น player อ่ะฮะเป็น player แล้วเหรอ
이곳은 약육강식이 어디보다도 뚜렷한 곳이란 걸.
ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะมันแจ่มกว่าดิอ
시스템 이 필요한
ืมแต่ระบบอะไฟเพราะ
강한 성진을
เพื่อสองกิโล
시스템에 의해 누군가 의 아바타 가 되어 있는 것 이다.
ถ้าเราเป็นอวตารของใครสักคน
시스템을 집어삼킨다.
หรือกินระบบไป
그림자는
อืม
어둠과 이어지는군.
อือหือ
그 깊이만큼 강해질 거다.
อือหือย้ำกันอีกทีนะผมเป็น demo version และก็มีภาษาไทยพร้อมให้เราเล่นนะฮะพี่ทางนี้ฮะเอ
여 기에요! 딱 스무 번! 아니, 열아홉 번만 같이 가주 세요!
สิบไปเฉยต้องสิบเก้าช่วยไปผมหน่อยนะอ่าอันนี้ใครดู anime
한 가지 조건이 있어.
มาก็น่าจะรู้นะครับ
너 와 나
มีเงื่อนไข
둘만 가는 거다.
ต้องเข้าไปกันแค่สองคนนี่นั่นจะย้อนไปในซีซั่นซีซั่นหนึ่งหรือเปล่าของอ่า anime นะครับแต่ผมเล่นเกมของแนวนี้ครั้งแรกนะครับโอ้โห ว่าอันนี้ฮะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน demo ที่กำลังเล่นอยู่ในระหว่างการพัฒนา โดยท่านสามารถเข้าเล่นคอนเทนต์ได้บางส่วน และอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างไปจากเวอร์ชันสมบูรณ์นะครับ โอเค โอ้โห เรื่องสไตล์การต่อสู้ครับผม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าหนึ่งเลย ผมมองว่าตัวผมเองอ่ะ อันนี้ อันนี้เอาแบบความคิดเห็นส่วนตัวแล้วทุกคน คือผมอ่ะอยากเล่นเกม เกมแนวแนวหนึ่งที่เราอ่ะเป็นผู้เล่น ผู้เล่นที่เฉยนะ เหมือน Souls เหมือน Dark Souls อะไรเงี้ย ที่เราสามารถเลือกคลาสของตัวเองได้ แล้วอัปเกรดคลาสของตัวเองไปเรื่อยๆได้ครับ โดยที่แบบว่าเราต้องไปเก็บไปเก็บเอ่อเก็บแต้ม เก็บเอ่อประสบการณ์เก็บอะไรเงี้ยนะครับ อยากเล่นอย่างนั้นมากๆ แล้วก็น่าจะเกมเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมอยากเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคลาสอะไรบ้างนะครับผม อันนี้มือสังหารนะครับ ก็สไตล์การรูปแบบการสังหารคือรูปแบบการต่อสู้ที่เน้นความคล่องตัวรวดเร็วนะครับเราทำมันอย่างมีจุดแข็งที่เพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีแบบฉับพลันทำให้ศัตรูเนี่ยหมดกำลังและในการต่อสู้ภายในโอกาสเดียวนะครับผมแล้วก็ระดับความยากในการควบคุมเนี่ยถือว่ายากมากนะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของการท้าดวลเนาะเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่เป็นจุดแข็งในเรื่องของการต่อสู้แนวหน้านะครับโดยพลิกแพลงการโจมตีของศัตรูจนให้เกิดสถานะมึนงงและทรงพลังขึ้นในการต่อสู้ระยะยาวก็คือแท้งนั่นแหละนะครับรูปแบบของธาตุน่าจะเป็นสายเวทเนาะนะครับโดยอาศัยพลังของธาตุต่างๆเพื่อสร้างฐานะเป็นปกติธาตุที่รุนแรงให้แก่ศัตรูมีความโดดเด่นอยู่ที่การมอบ damage เป็นวงกว้างและความสามารถในการเจาะจุดอ่อนของศัตรูนะครับโอเคอันนี้สไตล์การรูปแบบควบคุมก็คือรูปแบบต่อสู้ที่ขัดขวางการเคลื่อนไหวและมุ่งเน้นไปความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ศัตรูจะถูกกดดันด้วยอำนาจเหนือชั้นและเขาจะเป็นผู้ชักนำโลกใบนี้ตามกฎของตนเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสายควบคุมนี่คือสาย แจก ที ซี อย่างเดียวหรอหรือว่าสาย summon เนาะจริงๆผมอะอยากเล่นสาย summon แต่ไม่รู้ว่ามันมีให้หรือเปล่านะครับถ้ามันมีก็น่าจะดีเหมือนกันโอเคผมลองเลือกเล่นอ่าสายควบคุมเลยก็ได้นะครับนี่มันมีมี stat บอกด้วยนะครับสายควบคุมก็จะเป็นเหมือนแบบว่าสายตีไกลเหมือนกันเนาะก็จะมีด้านของอ๋อเป็นธาตุมืดด้วยนะครับอ๋อเป็นอาวุธสองอันเป็นเคลียวกับอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันแล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับเรียบร้อยครับเป็นสายควบคุมฮะลงมาแล้วทีนี้เราก็อาจจะต้องคุยกับเจ้านี่ลูกน้องเรา
인원수 는 전부 맞고
ยูจินฮะ
계약서에 사인도 다 받았 고.
ตัวทั้งหมดถูกต้องครับผมสัญญาก็ลงนามเรียบร้อยแล้วเยี่ยมเลย
좋아! 형님! 밖에서 대기할 레이드 인원들은 다 온 것 같습니다.
พี่ พวกเรา สมาชิก
저흰 이제 출발하죠.
เรทที่รออยู่ข้างนอกดูเหมือนจะมาครบแล้วพวกเราเดินทางกันเถอะครับ
그래.
ไป
진호와 약속한 열아홉 번의 레이드,
เหลือขั้นที่สิบเก้าที่สัญญากับอินโฮไว้เป็นโอกาสดีที่เดียวที่จะได้เพิ่มเลเวล
레 벨을 올릴 절호의 기회야. 한번 시작 해볼까?
งั้น เริ่มกันเลยดีไหม
길드 설립을 위해
ออกเดินทางเพื่อการก่อตั้งกิลด์ ไป ไปดิ เข้าไปครับ เฮ้ยมันมีเหมือน Open World นิดๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเกมมาวันนี้วันแรกเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพให้เลยนะครับ ร่วมเดินทางกับยูจินโฮ โอเค โอเคครับมีสวิตช์ซีพอน
해볼 까?
형 님, 저도 형님이 안 계시는 사 이 훈 련 많이 했 습니다.
โอเค ลูกพี่ผมเองก็ฝึกฝนอย่างหนักมาตลอด เจอเอ้ยล็อกเป้าแกวะ
반드시 보탬이 되도록 하겠 습니다.
나 한텐 큰 어려움 없 는 게이트겠지만
อ๋อ ฮึบ อือหือ
진호는 꽤 위험할 수도 있어.
ตีครับตี
진호가 위험한 상황에 놓 이지
ใช้ skill ปาเข้าไป
주의하자.
ตีทิ้ง ตี ใช้ skill ปา ล็อกเป้าอัตโนมัติ โอ้โห โดนนี่ มี dash ครับ ตี skill summon ครับ summon ลูกสมุนออกมา อ๋อดีฮะ summon ได้ครับทุกคน โอเคใช้ปุ่ม dash นะ ตุบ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  เฮ้ยผมใช้ผมใช้ summon ยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่มันมาเฉยวะ
끝내주지!
อันนี้ ulti โอ้โหมี skill ด้วย ตี ตีไงปลา
벗어날 수 없!
ปลาฮึ ฮึบปลา ไอเคียว มันมีสลับอาวุธด้วยนะทุกคน อาจจะต้องเปลี่ยนอย่างนี้หรือเปล่าวะ นี่ไอ้ summon โอ้โห ลองใช้นี้หน่อยครับ Black Hole Black Hole ต้อง โจมตี บอกเลยว่า โคตรมัน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอ๋อเศษกระดูก เอาไปทำอะไรวะเนี่ย
얼마만큼 의 레벨을 올릴 수 있을까?
ต้องขุดแร่เองไหม นี่คือ dungeon ต่อไปนะ มันมีสลับอาวุธด้วยแต่ยังไม่ลองเลย นี่น่าจะบอสแล้วครับ อ่านี่ไงอาวุธ อันนี้บล็อก อ่า โอเคอันนี้คือผมผมทำไปแล้ว อืออ๋ออย่างนี้ได้โอ้โห ปับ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 สายตีไกล เปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อน อึด เปลี่ยนเคียวดีกว่า เคียวดีกว่า ซัมบอน ออกมา ลูกสมุน อืมแบ็คโฮ ปั๊บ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 แดกเข้าตี ครับ เร็วๆ เฮ้ยมันมี L บวก
전부 보 여.
เดี๋ยวนะแอล ที บวก อาร์ ที ด้วยว่ะทุกคน ไอ้ มันเก็บเกรดยังไงวะ ต่อเป้าดวงมัด
장난은 이쯤 하지.
ฮึบ ปา เฮ้ยมี L บวก อาร์ ที โอ้โหเดี๋ยว แอล ที บวก อาร์ ที ต้อง ทำให้ตายแน่นอน แล้วกูมาเจอ อะไรตั้งแต่แรกวะเนี่ยอีอีบอสเนี่ย เมื่อโจมตีศัตรูเป้าหมายจะตกอยู่ในภาวะตรึงและมีอาการมึนนะครับ โอเค หากบล็อก ก็อ๋อสะท้อนการโจมตีก็บล็อกก็เหมือน parry นะครับ สามารถใช้ยาธาตุเพิ่มพื้นโอเค เข้ามาเลย ฮึบ อุ๊ย อีกหน่อย
찰 날이 베어 주지.
ขอใช้หน่อยฉันจะเชือดเลยตอนนี้แล้วกันอืม
끝났군.
อืมแบ็คโฮแล้วก็ซัมมอนอืมตีมัน ตีเด็กๆใช้ยา อยู่ไหน ฮึบ ขอลองบล็อกหน่อยเลย ตุ้มโอ้โหรับได้อยู่ครับ
반격의 시간이다.
บล็อก attack ไอ้
날
ปาโหโอ้โหหลบ แดนอีกที
전부 보 여.
สามมอน อือ ลูมัน ไหนมันหนี โอ้ยอ่อหลบได้ อือหือ อันนี้คือมันเป็น demo นะผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกัน ทึกครับ อ๋อ นี่คือ checkpoint ด้วย อ๋อ อันนี้คือเราเหมือนแบบเรามีลูกสมุนติดตัวอย่างงี้ป่ะ ตัวหนึ่ง นะ อ่ะ ก็คือได้เจ้าเนี่ย มานะครับ อูระดับ เอส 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 ด้วยว่ะเฮ้ย เล่นครั้งแรกก็เอส
형 님,
เอส เอส อ่ะ
제가 뭔가 발 견한 것 같 습니다.
นะยูจิน
잠시 이쪽 으로 와주시 겠습니까?
ผมเหมือนเจออะไรบางอย่างครับ มานี้หน่อย เอ๋ ไหน ว่าไง
오, 형님,이 것 좀 보 세요.
พี่ดูนี่นะฮะ
마나석이 산처럼 쌓여 있 습니다.
หินมานางกองอยู่บนภูเขาเลยครับ
목적은 레벨을 올리는 거지만
แม้ว่าเป้าหมายที่จริงคือการทำเลเวล
수입이 될 만한 건 전부 챙겨가 야지.
แต่ก็ต้องเก็บทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างรายได้นั่นนะ
진호야, 장비
จินโฮ อุปกรณ์
<laughs> 형님,
ลูกพี่งานแบบนี้มันก็ต้องให้ผมจัดการอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
이 런 일 은 당연 히 제가 해야 하는 거 아니겠습니까? 전투하시느라 피곤하실 텐 데 형님은 앉아서 쉬 고 계 세 요.
คงเหนื่อย เพราะมัวแต่ต่อสู้นะ พวกพี่ก็นั่งพักก่อนเถอะ
됐어.
ช่างเถอะ
몸도 풀 겸
ฉันทำเองเนี่ยถือว่า
내가 할게.
ยืดเส้นยืดสายแล้วกัน
형님의 배려심,
โอเคอยู่ข้างๆ
저도 옆 에서 돕 겠습니다.
อยู่เลย โอเค เดี๋ยวฉันเก็บเองไอ้น้อง อืม คืออันนี้ต้องเก็บยังไง นี่เหรอโอ้โห ตีทิ้งเลยเหรอ ป๋า ไปเถอะ ไปยังเขตอื่นกัน อ๋อแดดได้สามที เอาจากดันเจียนครับ อืมผมว่าเกรด อี เอ็กซ์ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นเกรดที่ใช้ skill หรือเปล่า มา พวกนายเตรียมใจได้แล้วก็ summon ฮึบอือหือ โอ้จ่อหลบ ล็อกเป้า
반격 의 시간이다.
หลบ หลบได้สวยครับ ล็อกเป้าไป หลบอีกที หลบมา เฮ้ย ฮึบ แบ็คโฮ เหมือนมันมีให้ skill ขึ้นตลอดเลย
도망칠 수 없어.
ฮึบ อือหือมันตายก่อน เฮ้ยมีถุงมือด้วย ไป summon ไม่น่าใช่ skill summon แล้วนะเพราะว่ามันเหมือนมัน summon เองอะ
벗어날 끝내주지.
ปั๊ม ตายยากจังวะตัวเนี้ย อือ อืออือ แบ็คโฮ ตีตัวใหญ่เฮ้ย หลบไม่ทัน
찰 란이 되어주지.
จักรพรรดิ มาเลย อืม
끝났.
กินคออือหือสามพัน แทง หลบ อืม ตี
벗어날 수 없.
ตีอีกที ตี ตีอุ้ยโอ้โห โอ๊ย ไม่โดนตีฟรีวะ ชิบหายแล้ว หลบ หอก อืมเบรกครับ อย่างนี้ตี
벗어날 수 없.
อย่างนี้ตีฟรี โอ้โห ผมต้องไปดูว่ามันในนี่ยังไงวะ อันนี้เราเก็บได้ปะ
효율적인 사용을 해야겠어.
ไม่ได้ เนี่ยอันนี้คือแบบตีธรรมดานะ ปุ๊บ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 แต่มันเปลี่ยนได้ครับ มันเปลี่ยนเป็นนี้ได้เออ แต่มันก็ไม่ดีหรอกเอาจริง เฮียว เฮียวดีสุดละ อ่ะ
얼마만큼의 레벨 을 올릴 수 있을까?
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เก็บมา เออแล้วเนี้ย เก็บไม่ได้ บันทึกครับ บันทึก checkpoint S S S อีกแล้วทุกคน โอ้เวลยี่สิบเอ็ดแล้ววะ ของจริงมันง่ายขนาดนั้นเหรอวะ เฮ้ยมีจัดทีมด้วยแสดงว่าเราต้อง แบบว่ามีลูกสมุน แบบดีๆแน่นอนครับ แมงป่องงั้นเหรอ เลเวลเท่าไหร่ เจอกันหน่อย นั้นก็วากโถไปเลย จะได้ไม่ต้องขยับ แทงอีกที ตี ทุบ หลบ โอ้โหหลบสวย หลบไป ตี ตีเอาไว้ตี อุ้ย เอ้ย โอ้ย จักรพรรดิโอ้ยโอ้โหกายร่าง กายร่างเป็นจักรพรรดิ โอ้โห โอ้โหกายร่างจักรพรรดิทุกคน แล้วนี่ใช้ยังไง เฮ้ย อือ กายร่างเป็นจักรพรรดิ หลบไม่ได้
전부 보여.
อุ้ยแบ็คฮู ตี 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 ฮึบ โอ้โหจบ
한 방이면 돼.
ตี
장난은 잊지 말 자.
ปุ๊บป่ะหลบ หลบอีกที
휴식을 취해야겠어.
กูหลบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมก่อน แต่ตัวนี้มันเอาเรื่อง
찰나를 베어주지.
เอาเรื่องเหรอ
끝났군.
อ้ำแบ็คโฮ ต่อด้วย skill สองครับ นี่ครับ มันจะทำให้หยุดนิ่ง
벗어날 수 없다.
ไอ้ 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 ไอ้เก็บเกตไอ้ไอ้ ไอ้เก็บเกตไอ้มันนิ่งอยู่ ไม่รู้ทำไมมันนิ่งแต่มันนิ่งจริง ไอ้เก็บเกตไอ้ไอ้ ไอ้ คนใส่เข้าไป ผมโม่คิว
한 방이면 돼.
เออซัมโบ skill
잠들어라.
ทำไมมันนิ่งวะเฮ้ยนิ่งเหรอเฮ้ยนิ่งไม่จริง
반격의 시간 이다.
หลบสวยโอ้เบรกตั้มอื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 ม
벗어날 수 없어.
ฮึบหลบอุ้ยอืมอุ้ยต้องต้องลองอ่ะโอ้แม่งเป็นสายฟ้าอีกกูมาคุณโจฮึบหลบอืมมันยิงสองทีหลบไปทีเรียกเลยแบ็คโฮอุ้ยหลบสวยครับตีจะตายแล้วเอ้ยโอ้โหอันนี้บอสดันเจียนเหมือนมันจะตีดูดเลือดด้วยวะบันทึก checkpoint ครับ S S S อีกอือหือเรามีมีสมุนเพิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมจากการทีมนี้เฮ้ยเอ้ยได้ได้จริง
절 믿으 세요.
นี่ไงแล้วก็มีน้อง
엄 청난 걸 보여줄 게.
อ่าดีดีครับอ่าแล้วมันไปไม่ได้วะ
절 믿으세요.
엄청난 걸 보여줄게.
จัดทีมโอเคจัดทีมอ่าโอ้เดี๋ยวนะมี skill ด้วยนะจริงๆมันต้องใส่ของป่ะอันนี้มันเป็นอาวุธอะเฮ้ยอย่างนี้น่าจะดีกว่าเออใช้ดาบคู่ไปเลยลองกินโอจริงๆนี่คือถ้าเราจัดทีมเราก็สามารถเรียกออกมาได้อย่างเงี้ยเหรอดูแล้วอินโฮค่อยๆใช้เวลาอย่างค่อยเป็นค่อยไปในการฝากเกรดทีละชั้นโอเคมาเลยระบบไม่ได้สอนเรียนรู้ด้วยตัวเอง
어디서 이렇게 자꾸 튀어나오는 거 지?
นี่ไง กูก็เรียกมาเยอะไง
끝이 없잖아.
มา
정신 차려라, 유진호.
ปึ๊บ หลบสวยครับ
형님께 노력하는 모습을 보여드려야지.
ปลา ต้องแบ็คโฮแม่งเยอะ
죄 는 기압이 잔뜩 들어오다
อืม
하여간 재미있는 녀석들.
เออมันเยอะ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 
벗어날 수 없.
สวยดิล็อกเป้าล็อกเป้าตกลงมาให้หน่อยอืมอืมอันนี้น่าจะ skill stun ละ
받아라!
อ้ำ
반격의 시간 이야.
หลบ อืมต้องดูจังหวะมันโจมตีเราด้วยครับ
전부 보여.
หลบสวยอยู่แบ็คโฮ หลบป่ะ โหมันตี ไอตัวนี้เหรอ ตีไกลเหรอ ตีไง ตี
반격의 시간이다.
หลบ หลบ หลบทิ้ง เอ้ย
산산조각 내 주마.
ปล่อยทิ้งอืม หลบ ปัง
도망칠 수 없어.
โอ้โหแม่งมีแบบ skill ให้ใช้ตั้งตอนนี้ด้วย แบ็คโฮโอ้ไม่โดนแม่งอีก ตาย ตาย ตายยากจังวะ อือหือ เดี๋ยวขอให้หมด
저런 기술도 숨겨놓 고 계셨 나?
ซ่อนทักษะแบบนั้นไว้ได้ด้วยเหรอ
전 보다 더 강해지 신 것 같은 데.
เหมือนจะเก่งกว่าตอนแรกอีกนะ
이제 werewolf쯤은 손 쉽게 처리할 수 있게 됐어.
ตอนนี้กำจัด werewolf ได้ง่ายๆแล้ว
레벨도 오르고 재미있는 스킬도 많이 생겼는걸?
คงจะได้ทั้ง เลเวลแล้วก็คงได้ skill สนุกๆแน่นอน เฮ้ย มีอีกเหรอ มีไหมเนี่ย เอาครับ ไปกันต่อ เฮ้ย อืม หินแร่มันนา เก็บ มา เก็บต่อไป ผมไม่รู้เลยเรียกน้องมาน้องทำอะไรได้วะเนี่ย กอบลิน
효율적인 사냥
เรียกว่า
놓치지 않아.
ไอ้สายฟ้าแบ็คโฮ ตี ตีหมด เยอะอย่างนี้ต้องตัน ต้องกิน โอ้ไม่ใช่ โอ้โหแล้วนี่กูเรียกมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ซัมมอนมาอย่างเยอะ เก็บ อืม เฮ้ยผมไกลนี่น่าวะ ไว้แชร์กับบอลแล้วกันนะ หลบป่ะ แบ็คโฮโอ้โหเรื่องสวยครับดูดจังหวะนี้
끝내 주지!
แล้วก็ผลัก อืม ผลักอืม
이 앞쪽에서
เขาเรียกว่า skill เคลียร์มอน
뭔 가가 움직 이는 듭니다.
마수가 있어. 지나 치게 고요한 게 신경 쓰이는데 무슨 일 이 일어 날지 모르니 주의하 자.
ที่นี่ เงียบเกินไปรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วฮะ ระวังตัวไว้ มา ตาแมนนะ โคตรเหมือน ลุยเลย ไล่อะไรวะ ตีไงไล่อะไรไม่รู้ หลบ ไป ตี แบ็คโอ้ แล้วก็
찬란히 베어주지.
อัลติเมท อืม
끝났군.
ตั้ม ตี
저만 믿으세요!
ตี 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 หลบสองที หลบได้ ข้ามี skill ต้านทานพิษไม่ใช่เหรอ อือ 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 สู่จักรพรรดิ แป๊บโหลบสวยครับ
천도 벗어날 수 없다.
สู่จักรพรรดิยังไง เอ้ยไม่ติดสักทีว่าสู่จักรพรรดิ เออ
반격의 시간이야.
สู่จักรพรรดินี่ไงหลอดเต็ม ตั้ม
데이데이큐.
เบรก อือ ตีที เออแล้วก็เอาตีเลย
성공한다.
จัดไปซองจิน อืม จบแบบท่าไม่ตายสวยๆ อันนี้ดาบเฉยๆนะนี่ครับเอาดาบธรรมดามาตี อุ๊ยโอ้โหหลบไปได้ easy เกิน
역시 형님이십니다. 어떤 마수도 상대가 되지 않네 요.
อุ๊ย ยังมีอีกเหรอ
녀석 호들갑 떨기는.
เจ้าหมอเนี่ยชอบเล่นใหญ่นะเก็บหินมานากันเถอะ
마나석이나 챙기 자. 주변에 폭탄이 설치 되어 있으니 주 의하고.
อ๋อมีระเบิดติดตั้งอยู่ระวังด้วย
어, 진짜네? 알겠습니다, 형님.
มันก็ต้องดื่มแล้วล่ะ ทางนี้ ปึ๊บ
형님, 이 구역의 마나석도 모두 챙 겼습니다.
เก็บหินมานาทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วครับลูกพี่
이상 한 폭 탄이 설치되어 있어서 시간이 조금 걸렸네.
던전에 함정이 설치되어 있는 경우는 흔하지 않 아.
โอเค มันมีกับดักใน dungeon
근 처에
พบได้ไม่บ่อยบ้างนะ
폭탄을 설치한 무언 가가 있을 거야.
มีอะไรบางอย่างที่วางระเบิดไว้อยู่ใกล้ๆแน่นอน
어? 형님,
ไม่ได้ยิน
무슨 소리 안 들리 십니까?
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ
으 으아!
제노야, 잘 따라와.여 길 빠져 나가야 해.
ตามมาให้ดีนะจิโน่
네, 형님!
เราต้องไปละ ไปจิโน่ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ระเบิด
폭, 폭탄, 폭탄이
มนุษย์
터진다!
진 정해, 유 진호.
มามามาวิ่งตามวิ่งตามเจ้ากิน
앞 잘 보고 달려!
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ทัน อ๋อเป็นในลักษณะของเวอร์ชันแบบนี้นะครับผมมาอยู่ที่ ล็อบบี้สมาคมนะครับ ก็ มันก็กลายเป็นหลุดออกจากเกมอ่ะทุกคน ตอนนี้มันเด้งไปหน้าเว็บไซต์ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ อ๋อล็อบบี้สมาคมก็จะอาจจะมีให้ซื้อคงซื้อของซื้ออะไรเงี้ยครับ ผมสามารถเปลี่ยน hunter ได้ด้วย อ่ะผมอาจจะเป็นน้องเนี่ยเดินอยู่ในนี้ก็ได้อ่ะ นะครับ อ่ะมี world map อ่ะ นี่ครับ world map ก็คือเราสามารถแบบลงเลือกได้ว่าจะไปลุยที่ไหนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ผู้พิทักษ์บัลลังก์นะครับที่เราลงได้ นะนี่ฮะ ต้องเคลียร์ไปเรื่อยแน่เลยวะนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับใน ตัวเกมนี้ก็ยังเป็น demo อยู่สำหรับเอ่อ Solo Leveling นะครับในรูปแบบของ พี ซี แล้วผมว่าใคร ชอบชื่นชอบหรือว่าใครอยากลองนะสำหรับใครที่รักใน anime เรื่องนี้แบบผมนะครับผมก็ลองโหลดเล่นกันดูได้นะครับผมในตัวเกมเป็น demo โหลดฟรีลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมครับวันนี้จบการลองเล่น demo ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าว่าจะเล่นต่อเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปเจอกันฮะ